อ้ย สิเบิ่งหยังกันแท้นี่
อ้าวมันบ่ชนกันบ่
ฮะ โอ้ย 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 ชนกันบ่ ชนกันบ่
ป๊าด โอ้ย อยากให้อีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำดุเด้เนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่คนน่ะ
อันไหนอีหยังหอยลงแรงลงแรง
เห็นบ่คนย่าง เห็นบ่คนย่างเนี่ย
ป๊า
เห็นบ่ คนเด้น่ะ
โอ้ คนบ่ฮะ
แม่น คนนี่ นี่ น้องต่ายเห็นน่ะ คนเด้อฮะ
อ๋อ กระจกหั่นบ่ กระจกแก้วหั่นบ่
คนเด้อฮะ
ว่ากระจกแก้วหั่นบ่
แม่น
ป๊าด
เพิ่นย่างนั่นคนเด้อน่ะ
เออ ป๊าด
เห็นบ่
เฮาสิหานขึ้นอยู่วะ
เออ นั่นน่ะ คันน้องต่ายขึ้นไปก็ไปย่างอยู่หั่นนะ หนึ่ง
อีพ่ออีแม่เอ้ย ลูกมาฮอดได้เลย ตึกสูงอันดับ 1 ของประเทศไทย
ตึกมหานคร
แต่ว่าบ่าวน้อยบ่พาขึ้น
ฮะ
บ่าวน้อยบ่พาขึ้น
อ้ายบ่มีเงิน
ป๊าด ขึ้นไปเบิ่งซื่อๆ
อ้ายพามาเบิ่งซื่อ
ขึ้นไปเบิ่งซื่อๆ บ่ได้บ่อ้าย ขึ้นไปเฮาก็บ่ซื้ออาหาร
บ่ซื้ออาหาร
บ่ซื้ออาหาร
บ่ซื้อแต่เสียเงินได้น้อง
ขึ้นไปเบิ่งซื่อๆ นี่แหละ
แม่น
เอ้า เฮาบ่ขึ้นลิฟต์ก็ได้ เฮาย่างขึ้นหัวคันได
ย่างขึ้นก็เสีย ตึกนี่ 800 บาทตอนเช้า ตอนแลงพันปลาย
เป็นห้องพัก เขามาพักบ่ หรือว่าเป็นจั่งใด แบบเป็นโรงแรมบ่
เป็นโรงแรม สามารถขึ้นไปเที่ยวไปเบิ่งได้
ป๊าด จะมาสูงแต่อ้าย ข่อยว่า
ฮะ
ข่อย ป๊าดโธ่ ปวดก้านคอแนมสุดแสงหูแสงตา ข่อยอยาก
นี่แหละ ตึกอันดับ 1 ของเมืองไทยนี่ คิงพาวเวอร์มหานคร
สูงจักเมตร
ฮะ
สูงจักเมตร อันนั้นมันมีจักชั้น
78 ชั้น
ป๊าดโธ่
นี่ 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 น้องต่ายนี่ เบิ่ง
อีหยังสัตว์อ้ายนี่
ฮะ
ยิบๆ ยับๆ นี่อีหยังนี่
กระจกเหรอ
ฮะ
กระจก
อ้าว เขาเจ้าบ่ได้เอาไม้เฮ็ดบ่
บ่ได้เอากระจกเฮ็ดในเมืองไทย
ทางในบ่ได้มีไม้บ่ซะ
บ่ บ่มี
ป๊าด อ้าย แนมเบิ่งข่อยยังแสบตา
<laughs>
ยิบยับแวววาวเอาดี
นี่แหละคือช่องนนทรี
ป๊าด จีโถ
เห็นบ่งาช้างนะน้องต่าย
ไส
เด้ เป็นโครงงาช้างนะ งาช้างนะหั่น
โอ้ หันบ่อ้าย
หนาๆ ทั้งลุ่มทั้งลุ่มน่ะ นั่นน่ะเป็นโค้งเป็นโค้งน่ะ
โอ้ หันบ่
แม่น
ป๊าดโอ้ย
พูน
พูน รถไฟมันสิมาทางนี้บ่
แม่นแม่น ระวังรถ
ป๊าด นี่ รถไฟ
นี่รถไฟสิสวนกันน้องต่าย น้องต่าย โอ้ย สิเบิ่งหยังกันแท้นี่
อ้าว มันสวนกันบ่
ฮะ โอ้ย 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 ชนกันบ่ ชนกันบ่
ป๊าด โอ้ย อยากให้อีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำดุเด้เนาะ อ้ายพาข่อยขึ้นนะ
ฮะ
พาข่อยขึ้น
ขึ้นไส เฮ็ดงานก่อน เฮ็ดงานมันได้เงินก่อนนี่
เอ้า เฮาสิได้มาอีกอยู่บ่ล่ะ
มา อ้ายสิพามา ให้น้องมีเงินก่อน
ขึ้นมื้อนี้บ่ได้บ่
ฮะ
ขึ้นมื้อนี้
อ้ายบ่มีเงิน อ้ายจ้างรถไฟมาได้อยู่ แต่อ้ายพาน้องขึ้นบ่ได้ อ้ายบ่มีเงิน
อ้ายขึ้นไปทางเทิงมันสิเป็นจั่งใดบ่
ขึ้นไปทางเทิงนี่กะแนมลงมาทะลุเลยเด้ เป็นกระจกเด้ เขาเอากระจกปูเด้
เห็นเบิดบ่ไสก็ได้
แม่น แนมลงมาก็เห็นคนนะทางลุ่มนู่นเด้ เป็นกระจก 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 เป็นชั้น เป็นชั้น เขาเอากระจกปูพื้นน่ะ
ป๊าด อ้ายขึ้นไป เฮาบ่ได้มาส่อง มันบ่มีระเบียง บ่มีหยังเลยเนาะ
มีแล้ว
ป๊าด
เป็นคือดาดฟ้านี่เด้ ขึ้นไปนี่ก็แนมเห็นหมดทุกมุมโลกเลย
ไปนะขึ้น
ຂຶ້ນໄປນີ້ແນມໄປທາງໃດກໍ ຮະ?
ຂຶ້ນ.
ກໍຍັງວ່າບໍ່ມີເງິນ.
ເຮົາກໍອອກກັນນີ້ແຫຼະ ສາມຄົນຫານກັນ.
ເຈົ້າມີເງິນເທົ່າໃດ?
300.
300 ບໍ່ພໍ.
ເທົ່າໃດ?
ຂອງອ້າຍ 300 ຂອງນ້ອງ 300.
ເທົ່າໃດລະນີ້?
ອັນນີ້ປະມານ 1100.
ຂຶ້ນໄດ້ຈັກຊົ່ວໂມງ?
ບໍ່ແນ່ໃຈ ໜ້າຈະຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ບໍ່ຍາກ ໄປ ຂ້ອຍຊິພາມາຖາມນີ້ ຢືມເງິນໄອ້ນຸກ່ອນ.
ຮະ?
ຢືມເງິນໄອ້ນຸກ່ອນ.
ຢືມເງິນໄອ້ນຸ ຊິຢືມເງິນໄອ້ນຸ. ນຸ ນ້ອງຕ່າຍຢາກຂຶ້ນຕຶກ ຢືມເງິນໄດ້ບໍ່? ນ້ອງຕ່າຍມີ 300 ນີ້.
ເອົາໄດ້ອ້າຍ.
ຮະ?
ຂຶ້ນໄປມັນມີອີ່ຫຍັງແດ່ວະ? ໄປນະ ຂຶ້ນນະ.
ເອົາ ຢືມ
ໄປນະ. ເວົ້າດີໆ.
ເອົາດີໆ ເບິ່ງ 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 ຄົນກະເປົາມີບໍ່?
ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ພາສປອດນີ້ຄັບ.
ອໍ ມີແຕ່ບັດທ່ອງທ່ຽວ ບໍ່ມີເງິນ. ບ່າວນຸບໍ່ມີເງິນຈະໄດ້ແລ້ວນີ້ນ້ອງ. ເຮັດງານ ໄປເຮັດງານກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ເຮັດງານກ່ອນ ດຽວອ້າຍມາຂຶ້ນ.
ຮະ?
ເຮັດງານແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເຮັດງານໄດ້ກ່ອນ.
ນ້ອງຮູ້ບໍ່ຕຶກຫຍັງນີ້?
ບໍ່ນະ ຂຶ້ນໄປຄາວໜຶ່ງໄປສ່ອງເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຢາກຂຶ້ນຢ່າງດຽວ <laughs> ໃຫ້ມາເບິ່ງຕຶກກ່ອນນີ້ ບໍ່ແມ່ນໃຫ້ມາຂຶ້ນ. ໂອ້ຍ ນີ້ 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 ນີ້
ມາເບິ່ງເປັນ
ໃຫ້ມາເບິ່ງເປັນບຸນຕາກ່ອນ ບໍ່ແມ່ນຊິໃຫ້ພາໃຫ້ມາຂຶ້ນ ຢາກຂຶ້ນຢ່າງດຽວ.
ມາເບິ່ງຊື່ໆນີ້ບໍ່?
ມາເບິ່ງຊື່ໆ.
ປາດ ເບິ່ງວ່າອະລັງການ ຂ້ອຍຢາກຂຶ້ນນະຂ້ອຍ.
ຮະ?
ຢາກຂຶ້ນນະ.
ນີ້ອີຊ່າງນີ້ ຕຶກອີຫຍັງນີ້ ຈະເບິ່ງນີ້ ນ້ອງຕ່າຍ.
ອໍ ຍິບຍັບຍິບຍັບຢູ່.
ຕຶກແມ່ລູກເຫັນບໍ່?
ໃສຕຶກແມ່ລູກ?
ເດ້ ເດ້ ນີ້ກໍລູກ ນີ້ ນີ້ ລູກ ລູກ ອັນນີ້ກໍອ້າຍກັບນ້ອງ ນີ້ພໍ່ແມ່.
ມີບໍ່ຄົນຢູ່ຫະ?
ຮະ?
ມີບໍ່ຄົນ?
ມີແລ້ວເວີຍ.
ປາດ
ຕຶກນີ້ລະຫ້ອງລະ 60-70 ລ້ານນະ.
ບໍ່ ສະເພາະຈະວ່າມີແຕ່ຊາວຕ່າງຊາດມາ.
ແມ່ນ 60 ລ້ານ 70 ລ້ານບາດຕໍ່ຫ້ອງໜຶ່ງນະ ບໍ່ແມ່ນຕໍ່ຕຶກນະ ຕໍ່ຫ້ອງໜຶ່ງ.
ອັນເດ້ອ້າຍ ບ່ອນດຸ່ມເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໃສ?
ເຂົ້າໄປຊື່ໆນະ.
ເຂົ້າໄປໄດ້ບ່ອນລຸ່ມ.
ເຂົ້າໄປໄດ້ບໍ່?
ເຂົ້າໄປໄດ້ ຢາກລົງໄປບໍ່? ບ່ອນລຸ່ມນີ້ເຂົ້າໄປໄດ້ເດ້ ບ່ອນລຸ່ມນີ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ເທິງ ຢູ່ເທິງນັ້ນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ຈະພາມາຫຍັງຄັນບໍ່ຂຶ້ນ?
ເອົ້າ
ປາດໂທ້
ນ້ອງ
ໃສ
ເຫັນບໍ່ຄົນນະ? ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ຄົນນະ?
ອັນນັ້ນອີຫຍັງຫ້ອຍລອງແລງລອງແລງ?
ເຫັນບໍ່ຄົນຍ່າງ? ເຫັນບໍ່ຄົນຍ່າງນີ້? ເຫັນບໍ່? ຄົນເດ້ນະ.
ໂອ້ ຄົນບໍ່ຫະ?
ແມ່ນ ຄົນນີ້ ນີ້ ນີ້ ນ້ອງຕ່າຍເຫັນຄົນນະ.
ກະຈົກຫັ້ນບໍ່? ກະຈົກແກ້ວຫັ້ນບໍ່?
ຄົນເດ້ຫະ.
ບ່ອນກະຈົກແກ້ວຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ປາດ
ເພິ່ນຍ່າງນັ້ນຄົນເດ້ນະ.
ເອີ ປາດ
ເຫັນບໍ່?
ເຮົາຊິຫານຂຶ້ນຢູ່ຫວາ?
ເອີ ນັ້ນນະ ຄັນນ້ອງຕ່າຍຂຶ້ນໄປກໍໄປຍ່າງຢູ່ຫັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່ຄົນນະ?
ເຂົາ ໂອ້ ນີ້ວ່າທີ່ວ່າເຂົາເອີ້ນແບບຍ່າງຢູ່ກະຈົກແບບຢ້ານ.
ແມ່ນ ຍ່າງລົງມາເຫັນຊັ້ນລ່າງເລີຍນະ.
ກະຈົກແຕກເຂົາຊິບໍ່ຕົກວ່າຊັ້ນໃດ.
ຮະ?
ກະຈົກແຕກເຂົາບໍ່ຕົກບໍ່?
ໂອ້ ກະຈົກ
ຄົນອະດີ
ກະຈົກຮັບນ້ຳໜັກໄດ້ເປັນ 4-5 ພັນກິໂລ.
ເຂົາແນມເຫັນເຮົາຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເຂົາກໍແນມເຫັນເຮົາຫັ້ນນະ ມີແຕ່ເຮົານະບໍ່ເຫັນເຂົາ.
ຫັ້ນເດ້ ຍ່າງຢູ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນນະ ຍ່າງນະ.
ມີຄົນອະດີ ຂ້ອຍວ່າຈະເວົ້າເດັ່ນແມ່ນອະດີ.
ເຈົ້າຄິດວ່າຫຍັງ? ເຈົ້າຄິດວ່າມົດບໍ່?
ຂ້ອຍວ່າແບບວ່າເຂົາຫ້ອຍແນວເອະນະ ຄິດວ່າໃບໄມ້.
ອໍ ຄິດວ່າເຂົາຫ້ອຍເຄື່ອງປະດັບຊີ້ບໍ່?
ປ້າ ອ້າຍ ຂຶ້ນໄປນະ.
ຮະ?
ຂຶ້ນໄປນະ.
ຂຶ້ນໄປນະ ຢາກຂຶ້ນຢ່າງດຽວ.
ແບບວ່າຄັນເຮົາຂຶ້ນເບິດທຸກຄົນກໍໄດ້ບໍ່ 1,100?
3,000 กว่าได้หรอ
สามคนก็3,000
อ้าวคนละพัน
อ้ายมากรุงเทพนี่จะว่าจักเดือนนะอ้ายจักเดือนจักปีเด้ออ้ายยังบ่มีปัญญาขึ้นเลยน้อง
อ๋อโตก็คือขึ้น1,000เฮากินข้าวได้เกือบครึ่งเดือนเนาะ
โอ้เป็นเดือนพุ่นนะเว้ย กินข้าวได้เป็นเดือนพุ่นนะ
อีโคตรอดี
ความสุขคนเฮาบ่คือกันเด้น้อง ฮะ
อยากขึ้นไปเบิ่งได้แนวน้องว่าสิเป็น
อ้ายนี่แฮงใจสิขาดเลยอยากขึ้นนี่ <laughs> แต่อ้ายบ่มีเงิน
ป้าอดีเนาะโคตรอดีเนาะ
อ้ายนี่ใจสิขาดเลยอยากขึ้นแต่อ้ายบ่มีเงิน
ไปเห็นแต่คนนั่นเขาเห็นเฮาบ่
เขาเห็นเฮาอยู่เขาเห็นเฮาอยู่
เขาขึ้นทางใดวะ
เขาขึ้นลิฟต์แน่น้อง
ป้าชัดติ้วหรอบ่
แม่น จะขึ้นแห้งติ
จะขึ้นแน่
อยากขึ้นนี่เนาะ
โอ้เขาอู้นี่เขาส่องมาเบิ่งเฮาอยู่ นี่
เอาเว้าผ่านกล้องคันจะขึ้นน้องตายเดี๋ยวเว้าผ่านกล้อง
จะขึ้นแน่พี่น้อง
อีพ่ออีแม่ขายงัว
ขายงัวก็บ่มีคนซื้อ
อีพ่ออีแม่ขายงัวส่งมาให้ลูกแน่ลูกสิขึ้นตึกไว้สิ
อีพ่ออีแม่ขายงัวส่งมาให้ลูกเลยเด้อลูกสิขึ้นตึก
เออ
1,000 เท่าไหร่อ่ะ
1,100 นี่แหละ
ว้าวป้าขึ้น ป้าอ้ายบ่ได้มาอีกเนาะข่อยสิขึ้นนะดีเด้อข่อย
สิขึ้นนี่ดีบ่
ข่อยสิเก็บเงินมาขึ้นไป
เก็บเงินมาขึ้น
อ๋อสุดยอดเลยดีว่ะ
เนี่ยรถไฟไปแล้วน้องตายรถไฟไปแล้วน้องตาย เห็นบ่ท่ามกลางที่มีตึกสูง
เขาเห็นเฮาบ่
ฮะ
รถไฟเขาเห็นเฮาบ่
เห็นเฮาแล้ว ยังเขาสิบ่เห็น
ป้าโต ป้าอยากลงไปลงมาอยู่ข่อยย่านมันแตกมันสิตกลงมาติแหละ
บ่แตกหรอก หับน้ำหนักได้เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน กระจกบ่แม่นบางๆโอ้ยรถไฟรถไฟน้องตายพุ่น
อู้ ป้าฉันมาสวนทางกันหลายแต่รถไฟนี่ก็ได้
ปาดโต
โอ้ยเนาะอีหยังบ่ได้เห็นอีหยังบ่เคยเห็นก็มาเห็นแต่อยู่เมืองไทยนี่
เห็นบ่เห็นบ่ เอิ้นพ่อเอิ้นพ่อยัง
อีพ่ออีแม่เอ้ยลูกเห็นแล้วเด้อ
พ่อยังก่อนนะพ่อยังก่อน
พอหลายแม่อ้ว
พ่อหลายมาเบิ่งว่า มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อตึกสูงรถไฟนี่
ป้า อ้าย
โอ
เอาเดี๋ยว้อันนี้อ้ายเขาส่องมึงเฮาอยู่
ใส
นี่
บ่หนาเขาบ่ซองมึงเฮานะ
นี่ป้าโคตรอดี
กะคนน่ะนะ
อันนี้โคตรอดีเนาะ
แม่น
เอาแล้วข่อยคิดว่ามันเป็นใบไม้ไว้อันนั้นล่ะ
บ่หนา คิดว่าเครื่องประดับว่าติ
แม่นเอาแล้วโคตรอดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปบ่อ้ายสิพาลงไป
ไปใส่
สิพาไปเบิ่งทางล่างซื่อๆเด้แต่อ้ายบ่พาขึ้นเด้
ไปกับ ไปข่อยสิอยากขึ้นอยู่
อ้ายสิพาเบิ่งทางล่างซื่อๆ
มีหยังน่ะ
แต่ ฮะ
มีหยัง
ก็เฮาก็ได้แต่แง้นข้อขึ้นแหล้ว แต่อ้าย
เห็นขึ้นไปทางเทิงแม่นบ่
แม่น
มันก็สิเห็นบ่แหละ
แงะ ฮะ
มันก็สิเห็นบ่แหละ
แง้นได้เฮาแง้นข้อขึ้นเบิ่งได้แต่ว่าเฮาขึ้นบ่ได้
โอ้อ้ายเอ้ยบ่พาเขาไปดอกถ้าอดใจบาทเดียวซะ
ไปบ่ล่ะ ฮะ
ถ้าอดใจบาทเดียวถ้าเนาะ
เดี๋ยวอ้ายสิลงไปเดี๋ยวอ้ายสิลงไปนี่พาลงไปหม่องนี่ไปบ่
เบิ่งคนเขาย่างก่อนนะ
เบิ่งคนย่าง เบิ่งก็ได้แต่เบิ่งหั้นแหละน้องเอ้ย
เขาก็ย่างไปแต่เขาบ่ย่านมันแตกบ่วะ
บ่แตก บ่แตก
อุ้ย
<laughs> โอเค โอเค ปิดคลิปให้อ้ายก่อน เดี๋ยวอ้ายสิพาลงไปเนาะ
พาขึ้นไปยัง
บ่ อ้ายบ่มีเงิน อ้ายบ่มีเงิน เดี๋ยวน้องเฮ็ดงานได้ เดี๋ยวน้องมีเงิน เดี๋ยวอ้ายสิพามาอีก โอเคบ่
มาอีกบ่ล่ะ
มาอีก
โอเคจ้ะ
โอเคซั่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ ยังคาใจอยู่พี่น้องเอ้ย ยังคาใจ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งขึ้นเนาะ เฮ็ดงานได้เงินก่อน เดือนหน้า โอเคบ่
โอเค
โอเค เอา บ๊ายบายก่อน สิไปคาใจเขาหยัง สิไปแนมเขาหยังก็เดี๋ยวก็ดอก
บ๊ายบาย
ขอบคุณ FC แน่
ขอบคุณ FC ที่เบิ่งคลิปของพวกเฮาเด้อ ฝากซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งโฆษณาเนาะ
พอได้เงินมาขึ้นตึก
แม่น บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ